ดีใจดีใจ โอ้โห เอาจิไปไหน
โอ้ ก็มา ตามหาพี่ฟิล์มกับสุพรรษาครับไปถึงไหนแล้วนี่
เขาไปเล่นที่ไหนล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับตามหาอยู่
ตามหาอยู่
ครับ สวัสดีครับ
ไหนเรียกสิ
ฟิล์ม ไม่มีเสียงตอบรับ
อ้าวต้นอ้อก็มานี่ เดินออกกำลังกายเหรอต้นอ้อ
ฟิล์ม
ต้นอ้อมาแล้วครับโอ้โห อาจิเดินเป็นเพื่อนต้นอ้อหน่อยจิ เอ้า ต้นอ้อมาแล้ว
เอ้า
พาเดินเลยไป พาเดินไปเลย เดินไปเลยครับ ต้นอ้อวันนี้ได้เดิน น้องปาล์มพาเดินเที่ยวนะครับผม ไปแล้วต้นอ้อ เฮ้ย เจ้าแพนด้ามาจากไหนเนี่ย แพนด้า <laughs> แพนด้า
เห็นแพนด้าวิ่งไปทางนู้นไม่ใช่พี่ฟิล์มอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
เอาพี่ฟิล์มอยู่นี่เอง เอาพี่ฟิล์มอยู่นี่เอง พี่ฟิล์มพาน้องมาเล่นตรงนี้เหรอ โอ้ ดีใจดีใจ โอ้โห นานๆได้เจอกันครับ นานๆได้มาเจอกัน เอ้ากอดกันหน่อย
เหนื่อยเหรอ
เออกอดหน่อยกอดหน่อย ปล่อยน้องปล่อยน้องปล่อยน้องเล่นไปเลย เออน้องคิดถึง นานๆได้เจอกัน สุพรรษา เอามานานหรือยังครับนี่
สวัสดีค่ะ
มาเล่นนานหรือยังเนี่ย
นานๆแล้วค่ะ
โอ้ ต่อไปตรงนี้จะเป็นที่พักผ่อนของน้องฟิล์มกับสุพรรษาเลยเนาะ โอ้ พี่ฟิล์มพี่อ้อมาหาด้วย ดีใจดีใจ
ไปเพชรลงไปข้างล่างไปลูก
โอ้ ต้นอ้อดีใจได้เจอพี่ฟิล์ม เอาเดี๋ยวให้พี่ต้นอ้อเดินเที่ยวก่อนเนาะ ไปเลยต้นอ้อ ไปเลยค่ะ ต้นอ้อเดินเที่ยวออกกำลังกายก่อน
พี่นาย ไปทางไหน
อ้อมบ้านพ่อใหญ่สุม ไปแล้วครับต้นอ้อ น่ารักมากเลย ส่วนสุพรรษาก็เล่น ที่ประจำเลยตรงนี้
น้ำปัก
พี่ฟิล์มเป็นไรสุพรรษา เป็นไร ปักตรงไหนคะ
ปักตรงกางเกงข้างหลัง
ไหนหันมาสิเจ็บไหม สาพี่ฟิล์มเจ็บสา น้ำปักพี่ฟิล์ม น้ำปักพี่ฟิล์มช่วยหน่อยเร็ว ช่วยหน่อยช่วยหน่อย น้ำปักน้ำปักเห็นไหมนั่น ช่วยช่วยช่วย ช่วยเร็ว
หมดแล้วเหรอ
เจ็บไหมพี่ฟิล์ม
มันก็ เหมือนมดกัด
เหมือนมดกัดล่ะคะขี่สุพรรษาหน่อยวะไป
ได้เขียว
<laughs>
มานี่มา
เอาสุพรรษาจะไปไหนนั่น สุพรรษาจะไปไหน จะไปตามพี่อ้อเหรอ น้ำปักเยอะเลยเหรอ
สงสัยแกะให้น้องหมาเมื่อกี้
อยากไปกับพี่อ้อหรือเปล่า พี่ฟิล์ม พี่อ้อเขาไปไหน อยากไปก็ไปเดินไปเลยอ่ะไป อยากไปหาพี่อ้อ พี่อ้อเขาไปถึงไหนแล้วล่ะ ทางนี้ลูกทางนี้ สุพรรษาอยากเดินตามพี่อ้อเหมือนกัน
เอาแพนด้าทำไมผ้าพันคอมันตกไป
เดินเที่ยวทุกวันสบายใจครับผม สีนินก็มา โอ้โห ถุงเพชรเริ่มจะมาแล้วนะครับถุงเพชรนี่ ใช่ไหม ถุงเพชรเริ่มจะมาแล้วเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่ค่อยได้เดินมา แต่ถ้าเรียกก็มาค่ะ
อ๋อแต่ถ้าเล็กก็มา อ่ะจอดก่อนโอ้ จอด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 นั่งเล่นก่อน
ด้ามานี่
นั่งเล่นก่อนเร็ว
มานี่ก่อนแก้ผ้าพันคอให้ก่อนทำไมมันตกไปอยู่หลังอ่ะ
เออเรียกมันมา
ด้ามานี่
นั่งก่อนนั่งก่อน
หาคำตอบ
เรียกแพนด้ามาเร็ว นั่ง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  นั่ง พักก่อนพักก่อนสุพรรษา เรียกแพนด้ามาแก้ผ้าพันคอก่อนเร็ว แพนด้า
เพชรมานี่เองจะไปไหน นอนอยู่โน่นแล้ว
แพนด้า นี่ถุงเพชรนานๆได้ออกมาทีครับ
ปกตินอนอยู่บ้านกินอย่างเดียว กินแล้วก็อ้วน
เอาไปเลี้ยงที่บ้านไหม แพนด้ามาแล้วนาง
ดูผ้าพันคอ
แพนด้าแพนด้า มานี่ก่อนให้พี่ฟิล์ม ถอดผ้าพันคอให้เร็ว
ไป
มัดใหม่ไหม
ไม่มัดหรอกโอเค มาแล้ว
ไปแล้วพี่ฟิล์มกับสุพรรษาเดินตามพี่อ้อไม่ทันแล้ว
ไปไหนพ่อไป
ไปทางตรงเลยลูก ไปแล้วพี่ฟิไอสุพรรษาพี่ฟิล์มไปแล้ว น้องฟิล์มหยุดก่อน จะกลับบ้านแล้วมีอะไรจะกล่าวกับท่านผู้ชมครับผมวันนี้วันอาทิตย์แล้วครับ จะได้ส่งน้องฟิล์มกลับบ้าน อ้าว
ก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง FAMILY SRITHAPTHAI ด้วยนะคะ
แค่นี้เหรอไม่คุยอย่างอื่นบ้างเหรอ <laughs>
ก็ขอให้ FC มีความสุขกับการดูคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ